โปเตโต้ <laughs> ผมไปหาผมไปหาเมียฝรั่งที่เขาได้ผัวอิตาลีผมเลยถามว่าไม่ใช่อันนี้อ่าเดียวก้าโน่นมันแปลว่าอย่างโอ้ยมันก็ว่า บักคากินหัวมึงบักกันผู้ขี่บัก ภาค ต่ำตับต่ำปอดมึงประมาณนี้แหละครับท่านผู้ชมก็คือภาษาไทยก็อย่างว่าท่านผู้ชมแม่งเอ้ยนี่สินะ หมาสีแมวเอ้ยประมาณนี้แหละก็คือ ก็คือประมาณนี้นะครับ นะครับแล้วคราวนี้นะครับคนที่เขาดูนะครับ ชาว บิโล <laughs> ชาวชาว นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาเล่าต่อเดี๋ยวเล่านี่ก่อนไอ้ชาวชาวเนี่ยมีประเด็นแน่นอน ครับแล้วก็เพื่อนเพื่อนเขาเนี่ยทำงานด้วยกันว่ามึงไปดูอะไรนักหนาวะเออไปดูอะไรนักหนา YouTube เมืองไทยเนี่ยมันไม่มีสาระเลย มันมีแต่ด่ากันเขาบอกว่าหกสิบช่องนะครับ ที่ประเทศเรานะครับ YouTube ด่ากันผมเลยนึกภาพออกท่านผู้ชมผมนึกภาพออกทันทีเลยว่ายูทูบเบอร์ที่อยู่เมืองไทยหกสิบสามช่องเนี่ย เป็นเรื่องราวที่ คดีน้องชมพู่แน่นอนนะครับคดีน้องชมพู่แน่นอน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
สวัสดีค่ะช่องแม่น้อยอุดรสกิดข่าว
ที่ทำคลิปออกมาด่ากันนะครับ ผมเชื่อเช่นนั้นนะครับเพราะว่า
ไปฟังเชฟยัน
ส่วนมากแล้ว
เล่านิทานให้ฟัง
เพื่อนๆเขาจะด่ากันในช่อง
นะคะ
YouTube แบบไม่เกี่ยวกับพวกนี้มันจะมีน้อยนะครับระหว่าง
เชฟยันสกิดข่าว แล้วก็อย่าลืมไปดูต้นฉบับของเชฟยัน
สองต่อสองเนี่ยมีน้อยนะครับแต่ว่า เรื่องราวที่เกิดขึ้น
ให้เยอะๆนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
บ้านกกอกนะครับมันลามจนถึงแยกเป็นสองฝักสองฝ่ายนะครับทำให้อ่า YouTube นะครับแบ่งกันนะครับไม่ว่า YouTube นะครับพระกับเนนก็ไม่ถูกกันพี่กับน้องก็ไม่ถูกกันบักหนึ่งเชียร์อีสาวตีบักหนึ่งเชียร์บักพลนะครับนะครับขอประทานโทษผมผมเล่าให้ฟังเขาเล่าให้ผมฟังแบบดุเดือดบักพ้นเป็นจังสั้นบักพ้นนั่นแหละเป็นคนฆ่าน้องชมพู่ทางนั้นว่าบ่แมนแม่มันละฆ่าลูกมันอีภาคน่ะมันฆ่าลูกมันแล้วก็มันไปหาเรื่องพี่อ้ายนี่อันนี้เป็นความจริงพี่น้องนะครับไม่ถูกกันไม่ถูกกันเพราะคดีน้องชมพู่อันนี้ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มานะครับเนาะอันนี้ผมผมเล่าตามที่เขาเคยเล่าให้ผมฟังแฟนคลับนะครับเล่าผมฟังก็คืออ่าต่างคนต่างความคิดจนเอาเรื่องน้องชมพู่มาทะเลาะกันฉะนั้นนะครับเรื่องน้องชมพู่นะครับที่เขาเสียชีวิตไปแล้วที่ภูเหล็กไฟ ดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนี่แหละเขาเสียชีวิตไปแล้วทำให้นะครับยูทูบเบอร์หรือว่ายูทูบเบอร์นั่นแหละแยกกันเป็นสองฝั่งประชาชนก็แยกเป็นสองฝั่งเหมือนกันคนละฝั่งละฝ่ายเชียร์ฝ่ายแดงก็เชียร์ฝ่ายเชียร์ฝ่ายน้ำเงินบางทีไปเชียร์ฝ่ายแดงเชียร์ฝ่ายแดงไม่ขึ้นมาเชียร์ฝ่ายน้ำเงินนะครับทำให้ ยูทูบเบอร์เนี่ยฟาดฟันกันนะครับพอฟาดฟันกันปุ๊บนะครับก็เกิดแล้วเอาเรื่องส่วนตัวของของเดียวกันนั่นแหละออกมางัดมาแฉนะครับออกมางัดมาแฉเพื่อจะเอาชนะนะครับฉะนั้นนะครับช่องเชฟยันนะครับ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับผมจะไม่ด่าใคร วงเล็บนิดนึง ถ้าไม่จำเป็น ได้ยินบ่หูนะครับถ้า ใครเอ่ยผมผมก็เอ่ยเหมือนกันนะครับถ้าใครไม่เอ่ยผมผมก็จะไม่เอ่ยนะครับหากว่าอ่ามัน มันเอ่ยจนเกินหลอกเกินเลยก็นั่นแหละคุยกันนะครับที่โรงพักนะครับเนาะคุยกันนะครับเนาะ แม่นบอลได้ยินบ่หู ครับเดี๋ยว พักชมสิ่งที่น่าสนใจของทางรายการก่อนนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวกลับมาฟังข่าวพร้อมๆกัน เขายัง มีผู้ใดกดไลค์ผมในเนี่ยบ่เนี่ยเพราะจะได้ <laughs> อ้าว สิ่งที่น่าสนใจก็ผ่านไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชมคราวนี้นะครับกลับมาทางประเทศอิตาลีนิดหนึ่งนะครับเนาะก็คือ อ่า เขาผมไปอยู่ที่ร้านอาหารอิตาเลียนนะครับหกปีท่านผู้ชมครับผมใช้ชีวิตอยู่กับ ครัวของอิตาลีนะครับเป็นลูกจ้างเขาหกปีท่านผู้ชมแล้วก็ได้รู้จักภาษาอิตาเลียนนิดหน่อยนะครับนะครับแล้วก็ผมเข้าไปครั้งแรกผมจะเล่าอะไรให้ฟังคำว่าสลัดคำว่าผักเนี่ยผมไม่รู้นะครับผมไม่รู้จริงๆผักเนี่ย ผักที่ว่าสลัดเนี่ยเจ้านายบอกว่า you take นี่อย่างก็มีสลัดอย่างเนี่ยเขาบอกให้เขาไปเอาผักสลัดมา ผมคำว่าสลัดเนี่ยผมเข้าไปอยู่ในครัวผมไม่รู้ว่าสลัดคืออะไรผมรู้แต่ว่า เวลามันสลัดแบบนี้ใช่ไหมภาษาอังกฤษเนี่ยสลัดแปลว่าผักสลัดสลัดเขาจะว่าอย่างนี้นะเขาออกเสียงสลัดสลัดเนี่ยตอนนี้ผมไม่รู้นะครับตอนนี้มันบอกว่าเดียวกาโนผมก็ยังไม่รู้ผมก็หัวเราะใส่มันว่ามึงมาอย่างว่าเดียวกาโนผมก็หัวเราะแบบพอหัวเราะไป มันก็บอกว่า fuck you สันโอ้ยหมาสีแมวเอ้ย <laughs> มึงหล่อด่ากูตอนนี้ <laughs> นั่นแหละท่านผู้ชมมันแบบโมโหมากโมโหจริงๆโมโหหนักเลยเพราะว่าผมจะให้ผมไปเอาสลัดเนี่ยทำไมไปเอาสลัดไม่ได้นะครับ ไปเอาสลัดมาให้มันไม่ได้ทำไมคุณมาทำงานกับเรานะครับผมไปสมัครงานครั้งแรกผมไปสมัครในฐานะสจวต